สรุปหนังสือ 5 สิ่งที่คนก่อนตายเสียดายมากที่สุด The Top 5 Regrets of the Dying เขียนโดย Bronnie Ware ในช่วงสุดท้ายของชีวิต มนุษย์ทุกคนต่างมองย้อนกลับไปหาสิ่งที่ตนได้ทำและสิ่งที่ตนพลาด Bronnie Ware อดีตพยาบาลดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ได้ฟังเรื่องราวของผู้คนมากมายที่ใกล้จะจากโลกไป เธอพบว่าความเสียใจส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องเงินทองหรือชื่อเสียง แต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ การใช้ชีวิต และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัว สิ่งแรกที่ผู้คนเสียดายมากที่สุดคือ อยากมีชีวิตตามแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่ตามที่คนอื่นคาดหวัง หลายคนใช้ชีวิตไปตามร่องที่สังคม หรือครอบครัวขีดไว้ ตั้งใจทำตามมาตรฐานเพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่กลับไม่เคยถามตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วอยากใช้ชีวิตแบบไหน บางคนอยากเป็นศิลปิน แต่ต้องกลายเป็นนักบัญชี บางคนอยากเดินทางรอบโลก แต่ต้องนั่งโต๊ะทำงานจนแก่ เมื่อใกล้ตาย พวกเขารู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ได้ละทิ้งความฝันและเสียงจากหัวใจตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย บทเรียนนี้บอกเราว่า จงกล้าที่จะฟังเสียงในใจ แม้โลกภายนอกจะไม่เข้าใจ แต่หากเราใช้ชีวิตตามความฝัน เราจะไม่ต้องเสียดายเมื่อถึงวาระสุดท้าย สิ่งที่สองคืออยากทำงานให้น้อยลง หลายคนโดยเฉพาะผู้ชายรุ่นก่อน มักทุ่มเทชีวิตให้กับการทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัว พวกเขาทำงานหนัก จนพลาดช่วงเวลาที่สำคัญกับลูกๆและคู่ชีวิต เมื่อตอนแก่เฒ่า สิ่งที่พวกเขาจำได้ไม่ใช่รายงานที่ทำสำเร็จ หรือเงินที่สะสม แต่คือช่วงเวลาที่ขาดหายไป เช่น วันที่ลูกเริ่มเดิน วันที่ครอบครัวอยากไปเที่ยวแต่ตนติดงาน หรือวันที่คู่ชีวิตอยากนั่งกินข้าวด้วยกัน แต่เรากลับอยู่ดึกที่ออฟฟิศ บรอนนี่ถ่ายทอดว่า ไม่มีใครบนเตียงคนป่วยเสียดายว่าอยากทำงานมากกว่านี้ ทุกคนต่างอยากกลับไปใช้เวลากับคนที่รักให้มากขึ้น สิ่งที่สามคืออยากกล้าแสดงความรู้สึกมากกว่านี้ หลายคนเก็บงำความรู้สึกไว้ เพราะกลัวการถูกปฏิเสธ กลัวทำให้ใครไม่พอใจ หรือกลัวเสียภาพลักษณ์ แต่เมื่อใกล้สิ้นลมหายใจ พวกเขาเจ็บปวดที่ไม่ได้บอกรักคนที่อยากบอก ไม่ได้ขอโทษเมื่อยังมีเวลา หรือไม่ได้พูดความจริง ที่อยู่ในใจจนความสัมพันธ์กลายเป็นรอยร้าวถาวร ความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา กลายเป็นภาระหนักในใจที่ตามหลอกหลอน การกล้าที่จะซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง แม้อาจทำให้สถานการณ์ไม่ง่าย แต่ก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างจริงแท้ และไม่มีสิ่งค้างคา สิ่งที่สี่คืออยากรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนให้มากกว่านี้ ผู้คนจำนวนมากเมื่อเข้าสู่วัยทำงานและครอบครัว ก็มักปล่อยให้มิตรภาพค่อยๆห่างหายไป พอใกล้ตาย พวกเขากลับเสียดายที่ไม่ได้โทรหาหรือเจอเพื่อนเก่า มิตรภาพคือสมบัติที่ไม่มีอะไรแทนได้ แต่เรามักเห็นค่ามันช้าเกินไป บรอนนี่เล่าว่า ผู้ป่วยหลายคนบอกว่า หากย้อนเวลากลับไปได้ สิ่งที่อยากทำมากที่สุดคือใช้เวลากับเพื่อนๆที่รักให้มากขึ้น เพราะเพื่อนคือคนที่ทำให้เรารู้ว่า เราไม่ได้เดินบนเส้นทางชีวิตเพียงลำพัง สิ่งที่ 5 คืออยากให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ ฟังดูง่าย แต่ผู้คนจำนวนมากกลับใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการกังวล มัวแต่กลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือยึดติดกับความทุกข์ที่ผ่านไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบจึงจะมีความสุข เพราะความสุขเกิดขึ้นได้จากสิ่งเล็กๆ รอบตัว บทเรียนทั้ง 5 นี้สะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่คนเสียดายในวาระสุดท้าย ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อน แต่เป็นสิ่งเรียบง่ายที่เรามักละเลย การใช้ชีวิตตามหัวใจ การให้เวลากับครอบครัว การรักษามิตรภาพ และการเลือกความสุข เป็นสิ่งที่เราทำได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงวาระสุดท้ายแล้วมานึกเสียดาย เรื่องราวที่บรอนนี่ถ่ายทอด ไม่ใช่เพียงเสียงสะท้อน จากคนที่กำลังจะจากไป แต่เป็นคำเตือนอันทรงพลัง ให้ผู้ที่ยังมีเวลาอยู่ ได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เธอบอกว่าความตายเป็นครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด เพราะมันทำให้เรามองเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และอะไรที่ไม่ควรเสียเวลาไปกับมันอีกต่อไป ดังนั้นหากวันนี้เรายังมีเวลา จงกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง จงแบ่งเวลาให้กับครอบครัว และเพื่อนฝูง จงพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ จงโอบกอดความสุขเล็ก ๆ ที่อยู่รอบตัว และจงใช้ชีวิตในแบบที่เมื่อถึงวาระสุดท้าย เราจะไม่ต้องเอ่ยคำว่าเสียดายอีกต่อไป